สวัสดีครับ พบกับผมทีเด็ด LA วันนี้มีฟุตบอลมาฝากกันสี่คู่ด้วยกันครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล จากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้นเป็นฝั่ง ที่สามารถเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดได้มาโดยตลอด สถิติการออกมาเยือนนอกบ้านของลิเวอร์พูลสามนัดหลังสุดนั้น พวกเขาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมชนะไปถึงสามเกม วันนี้ลิเวอร์พูลออกมาเยือนนอกบ้านแต่เรทราคาเปิดมาต่อครึ่งครอบลูกวันนี้ให้ต่อลิเวอร์พูลครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างอเมเรียเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอน อเมเรียนั้นพวกเขาจากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้น การเฝ้ารังที่เจอกันกับเอสปันยอนนั้นสามเกมหลังสุดนั้นอเมเรียนั้นไม่เคยแพ้ให้กับเอสปันยอนเลยแม้แต่เกมเดียว จากสถิติที่ผมไปเช็คมาล่าสุดนั้นสามเกมหลังสุดนั้นเอสปันยอนออกมาเยือนนอกบ้านนั้นไม่เคยชนะอาร์เมเนียเลย วันนี้เรทราคาเปิดมาปอปอวันนี้ให้รองอเมเรียรองอเมเรียปอปอครับ ส่วนคู่ที่สามนั้นเป็นคู่ระหว่างนอตบี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของยอตคอปี้นอตบี้นั้นพวกเขาโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีนักในช่วงนี้สามนัดหลังสุดนั้นการเฝ้ารังของนอตบี้นั้นแพ้ให้กับยอตคอปิ้งมาโดยตลอดด้วยสกอร์ที่ขาดวันนี้เรียนราคาเปิดมาที่ครึ่งลูกวันนี้ ผมให้ต่อยอตโคปิ้งครึ่งลูกครับ วันนี้เรารุ้นกินเต็มครับ ส่วนคู่ที่สี่นั้นเป็นคู่ระหว่าง พี เอส วี เยาวชนเปิดบ้านรับการมาเยือนของเด็กกลาครับวันนี้ พี เอส วี นั้นพวกเขาในสถิติที่เฝ้ารังเจอกับกาครับนั้น พี เอส วี นั้นไม่เคยแพ้ให้กับเด็กกลางคำเลยแม้แต่เกมเดียวจากสถิติการเฝ้ารังสองนัดหลังสุดนั้น พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ถึงสองเกม วันนี้ผมให้รอง พี เอส วี เยาวชนหนึ่งลูกครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไปขอบคุณครับ